สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องซ่อม Grid Tie inverter กันอีกนะครับ ซ่อมกันอีกสักตัวหนึ่ง นี่กล่องค่อนข้างเยินหน่อยนึงนะน่าจะ ขนส่งน่าจะ ทั้งโยนทั้งทับเลยแหละ ดูแล้ว โอ้โหตัวฝาปิดมันแน่นมากเลยนะครับ ดึงไม่ออกเดี๋ยวต้องงัด ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาด ทางฝั่ง ดี ซี ไม่ช็อตนะครับ ทางฝั่ง เอ ซี ฟิวไม่ขาด แล้วมันเป็นอะไรเอ่ย ถึงลูกค้าส่งมานะฮะ เดี๋ยวลองทดสอบจ่ายไฟเข้าดูแล้วกันนะครับ ทดสอบ ดูว่ามันมีปัญหาอะไร นะครับ ตอนนี้ทดสอบจ่ายไฟทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวลอง on switch ดูว่ารันได้หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจว่ามัน อาการมันเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่า ลูกค้าส่งมาหลายท่านก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นของใครนะฮะ ลูกค้าก็แจ้งอาการไว้นั่นแหละ แต่จำไม่ได้นะครับ ก็ต้องลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้สามารถรันได้นะครับ สามารถรันได้ปกตินะฮะ แต่ที่เห็นมัน error เพราะว่ามันดึงจน switching ตัดนะครับ เลยขึ้น error นะครับ เพราะผม limit switching ไว้แค่ สาม แอมป์ นี่นะครับ run ได้ น่าจะปกตินะ เนี่ยครับมีการดึงกระแส ทาง ดี ซี ไปผลิตไฟนะฮะ ก็จะไปสุดที่สามแอมป์ผม limit switching ไว้สามแอมป์นะครับ เนี่ยครับก็จะสุดอยู่ประมาณนี้นะฮะที่สามแอมป์ นะครับแต่ก็ run ได้นะฮะไม่มี error ใดๆ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทดสอบดู run ด้วยแผงดูนะครับว่า มันติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าในการทดสอบเบื้องต้นเนี่ยบางทีมัน run ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวทดสอบกับแผงมันอาจจะมี error หรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องไป ไปดูก่อนว่าเป็นของลูกค้าท่านไหนส่งมานะฮะแล้วลองถามลูกค้าให้แน่ชัดก่อนว่าอาการมันเป็นยังไง อ่าโอเคครับ อ่ะครับผมก็กลับไป ไล่ดูแชท นะครับที่คุยกับลูกค้านะครับตัวนี้ ที่ได้คุยกับลูกค้าในตอนแรกนะฮะลูกค้าแจ้งว่ามันขึ้นไฟ error นะครับก็คือ ขึ้นไฟแดง error นะครับ แล้วก็ได้ถอดออกไป ทำความสะอาดนะฮะเป่าฝุ่น แล้วก็เอากลับมาต่ออีกที เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จากข้อมูลของลูกค้าที่แจ้งมานะครับ ก็ผมวิเคราะห์ว่า นะครับ อาจจะมีปัญหา ในส่วนของระบบลูกค้านะฮะก็ต้องไปเช็คดูให้ดีนะครับ มันเปิดไม่ติดก็คือมันไม่มีไฟ ดี ซี นะครับไฟที่มาจากแผง ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่ามันมีมาหรือเปล่ามีโวลต์มิเตอร์ก็ลองวัดดูนะครับ หรือว่าเช็คการเชื่อมต่อให้ดีผิดขั้วหรือเปล่าเพราะว่า มันมีกรณีนี้ อยู่หลายเคสนะครับที่ส่งเครื่องมาให้ผม บอกว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะฮะผมนำมา test ก็เปิดติดใช้งานได้ปกติพอส่งกลับไป ลูกค้าก็ทักแชทกลับมาอีกว่าก็เปิดไม่ติดเหมือนเดิมนะฮะผมก็เลยให้ถ่ายรูปให้ดู นะครับปรากฏว่า ต่อสายจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าที่ตัว grid tie ผิดขั้วนะครับเอาลบเข้าบวกเอาบวกเข้าลบนะฮะ ก็เลยทำให้มันเปิดไม่ติดนะครับ อ่าพอแนะนำให้ลองสลับสายดูก็เปิดใช้งานได้นะฮะอาจจะเป็นกรณีนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องลองเช็คดูให้ดี ถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะครับ ก็ต้อง ต้องตรวจเช็คระบบอของสายไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะฮะมีโวลต์มิเตอร์ก็ลองวัดดูว่า มันมีโวลต์มาหรือเปล่ามีแรงดันมาหรือเปล่า นะฮะถ้ามีแรงดันมาแล้วมีแคมมิเตอร์ก็ลองจับสายช็อตกันดูว่ามันมีกระแสหรือเปล่านะครับเพราะ บางกรณีมันมีแรงดันมานะครับแต่ว่ากระแสไม่มีเพราะว่า จุดเชื่อมต่อ เอ็ม ซี โฟร์ มันเชื่อมต่อไม่ดีนะครับแรงดัน มาได้นะฮะแต่ว่าพอเราจับช็อตกันปุ๊บกระแสไม่มาเพราะว่าจุดเชื่อมต่อมันหลวมนะฮะ กรณีนี้ก็มีนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในกรณีของ การ error นะฮะอันนี้ผม run ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะยัง run ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมไปนั่งไล่ดูแชทลูกค้านะครับ ก็ run ทิ้งไว้ก็ยัง run ได้ปกตินะฮะยังไม่มี error ใดๆนะครับ การดึงกระแสก็ยังปกตินะครับ อีกกรณีหนึ่งที่มันขึ้นไฟ error สีแดงนะฮะก็ต้องเช็ค ไฟตรงจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ อ่า ปิดก่อนนะฮะท่านถอดสายออกมานะครับ on breaker เอ ซี ให้เรียบร้อยถ้ามีนะฮะมิเตอร์นะครับ อ่าโวลต์มิเตอร์ตั้งย่าน เอ ซี นะฮะจิ้มเข้าไปในรูนี้เลยนะครับลองวัดดูว่ามันมีไฟมาหรือเปล่านะฮะ จิ้มเข้าไปในรูนี้เลยระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะท่านไม่ระวังท่านไปโดนมันอาจจะดูดท่านได้อาจจะช็อตท่านได้ก็ต้องวัดด้วยความระมัดระวัง นะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ อ่าผมผมสอบถามลูกค้าบางท่านนะครับอ่า บอกว่าลองเอามิเตอร์วัดดูไฟหรือยังนะฮะได้รับคำตอบกลับมาว่าออพอดีไม่มีมิเตอร์ วัดไฟ ก็เลยไม่ได้วัด นะครับผมผมแนะนำไว้ตรงนี้เลยนะฮะเราเล่นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีอยู่สองอย่างนะฮะ สำหรับระบบโซลาร์เซลล์ก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับจะเป็นแบบเข็มก็ได้แบบเข็มตัวละหนึ่ง ร้อยกว่าบาทเองนะครับก็ใช้ได้แล้วนะฮะเอาแค่พอวัดได้นะครับร้อยกว่าบาทใน Lazada หรือใน Shopee หรือว่าจะเอาดีๆหน่อยนะครับก็ประมาณสัก สองสามร้อยนะฮะหรือว่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ดิจิตอล multi อุ้ยขออุ้ยขออภัย ขาตั้งกล้องจะล้มใส่ อ่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ก็ ถูกๆพอใช้งานได้ สองสามร้อย ก็มีนะฮะ สี่ห้าร้อย นี่ก็โอเคแล้วนะครับพอวัดได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่ต้องเอายี่ห้อดีที่ราคาเป็นพันนะครับหรือว่าซื้อตัวเดียวจบเลยนะฮะตัวเดียวจบเลยก็ อ่า clamp multimeter นะครับ clamp multimeter อ่าตัวนี้ ตัวนี้ประมาณซื้อในไทยประมาณ พันสองร้อย พันหนึ่ง พันสองร้อย นะครับยี่ห้อ Peak Meter รุ่นนี้ พี เอ็ม สองหนึ่งแปดแปด นะครับสามารถวัดกระแส ดี ซี ได้ อ่าการซื้อ clamp meter เนี่ยต้องดูด้วยนะฮะว่ามันวัด กระแส ดี ซี ได้หรือเปล่าราคาถูกๆอ่าประมาณ สี่ห้าร้อย มันบางบางทีมันวัดไม่ได้นะฮะเราอ่านไม่ดีซื้อมามันวัดกระแส ดี ซี ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นนี้ได้แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งตัวสีดำๆราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทตัวนั้นก็พอใช้งานได้นะฮะ แต่ตัวสีดำอาจจะ อ่า อาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะฮะตัวนี้วัด ดี ซี ได้ราคาถ้าซื้อต่างประเทศนะฮะใน Lazada ต่างประเทศอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับแต่ต้องรอหน่อยนึงถ้าไม่รีบก็ ก็จะได้อยากได้ของถูกก็สั่งต่างประเทศนะฮะ รอประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ นะครับ ตัวนี้จบนะฮะวัดทั้งโวลต์ทั้งแอมป์ได้นะครับตัวเดียวเลย clamp multimeter นะฮะซื้อแค่ตัวเดียวถ้าจะถ้าจะซื้อจริงๆก็ซื้อ clamp multimeter ตัวเดียวเราต้องมีนะครับเล่นระบบโซลาร์เซลล์ไม่มีไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับไฟฟ้า นะครับทั้งไฟ ดี ซี และ เอ ซี เราต้องมีอุปกรณ์ไว้คอยวัดนะครับ ถ้าไม่มี พอมันมีปัญหาเราก็จะไม่รู้นะครับ ว่าจุดนี้มันมีไฟหรือไม่มีไฟเราไม่มีเครื่องมือวัดเราจะไม่รู้เลยพอเราไม่รู้ปั๊บ เราไม่สามารถตรวจสอบได้ ก็อาจจะ ไม่สามารถเช็คได้ว่ามันมีปัญหาที่จุดไหนกันแน่นะครับ ก็อาจจะคิดว่ามันมีปัญหาที่ตัวอุปกรณ์อย่างกรณีนี้นะฮะตัวอุปกรณ์ไม่มีปัญหา นะครับเราก็ต้องส่งไปให้ช่างซ่อมเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าส่งนะครับแล้วก็เสียค่าส่งกลับ ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ คิดจะเล่นระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าเล่นไปแล้วอุปกรณ์ยังไม่มีนะฮะอย่างน้อยๆนะครับมีติดไม้ติดมือเอาไว้นะครับไม่เสียหายแน่นอน นะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากมายนะฮะราคาอยู่ประมาณพันหนึ่งนะฮะท่านซื้อ on-grid ตัวหนึ่งประมาณ สองพัน สามพัน ยังแพงกว่าเลยนะฮะแผงโซลาร์เซลล์ก็ สองสามพัน นะครับรวมๆกันแล้วอุปกรณ์ชุดหนึ่งก็เกือบหมื่นท่านซื้อได้ท่านต้องซื้อได้ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คง อ่า ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละเพราะมันไม่ได้ซ่อมนะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวผมเอาไปทดสอบรันด้วยแผงโซลาร์เซลล์ดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้านะฮะ ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย อ่าเพื่อนๆนะฮะไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ